สวัสดีครับตอนนี้เป็นการตั้งค่าของกล้อง V380S นะครับถ้ามือถือใครเป็นภาษาอังกฤษก็จะใช้เป็นเมนูภาษาอังกฤษของใครเป็นไทยก็เป็นภาษาไทยเลยนะครับจะใช้แอปพลิเคชันตัวนี้ V380S ตัวนี้นะเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการติดตั้งให้เซตติ้งดูที่ Wi-Fi ของเรานี่ครับชื่อ Wi-Fi ของตัวกล้อง MV นะครับขึ้นได้ MV แล้วก็ไม่มีรหัสอะไรก็กดเชื่อมต่อไปรอสักพักอันนี้คือมือถือเชื่อมต่อกับกล้องแล้วเรียบร้อย มันจะขึ้นว่าอินเทอร์เนต็ตอาจไม่พร้อมใช้งานนะครับดูสังเกตจากเครื่องหมาย wifi บ้านตอนนี้เพราะว่ากล้องมาส่งสซ็นาณ w i f ไ,ฟไฟมาเข้าที่มือถือเสร็จปุ๊กเรากลับไปที่แอปกดเครื่องหมายบวกตัวล่างนะครับตัวนี้ a อ d Network Device แล้วก็กด Land Search เลยครับ จะสแกนหากล้องแล้วนี่ก็คือได้กล้องมาแล้วก็กดคลิกเข้าไป No ไปนะครับไม่ต้องใส่รหัสนี่ครับสั่งกล้องหมุนได้สั่งก้มเงยได้ครับนีในกลม งยได้เกือบรอบตัวนะครับส่วนถ้าจะสื่อสารกับมือถือสื่อสารกับกล้องกรณีทางไกลจะคุยกับคนที่บ้านก็กดปุ่มนี้ครับโฮฮัลโหลฮัลโหลกดตรงนี้นะครับตรงนี้ตรงนี้ฮัลโหล เสียงจากมือถือเราก็จะไปออกที่กล้องคนก็จะคุยโต้อตอบกันสองทางได้เป็นเหมือนอินเตอร์คอมส่วนตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นโหมด SD นี่ครับกดเปลี่ยนนี่ครับกดไม่ติดนี่เป็นเป็น SD ทีนี้เราจะมาตั้งค่า ตั้งค่าให้กล้องดูจากระยะไกลจากนอกบ้านได้ครับจากที่ทํางานจากต่างประเทศกดเครื่องหมายเฟืองนะครับตรงนี้ได้มีเครื่องหมายเป็นฟันเฟืองตรงนี้บนสุดนะ Network s e t t i n g กด r o u t e r Connection Mode ด้านล่าง มันจะสแกนหา Wi-Fi ที่เราใช้อยู่ที่บ้านเนี่แหละครับก็จะขึ้นตอนนี้ก็จะขึ้น w ไวไฟายที่ wifi ก็ให้เลือกของบ้านเรานะครับแล้วก็ใส่รหัสผ่านของเราเนี่ยแหละครับรหัสผ่าน wifi บ้าน แล้วก็กดเซฟไปกล้องมันจะบอกว่าเหมือนไปเชื่อมต่อกับ wifi บ้านแล้วตัวกล้องส่วนมือถือก็จะกลับมาใช้อินเทอร์เน็ตได้ปกติสังเกตตรงนี้นะครับมือถือกลับมาใช้ wifi แล้วส่วนกล้องก็ไปเชื่อมกับเน็ตบ้าน ก็สั่งการได้แล้ว <S <S ทีนี้เราก็ดูกล้องวงจรปิดจากที่ไหนก็ได้ทั่วโลกที่มีเน็ตนะครับโอเคครับง่ายๆครับแค่นี้แหละ